สวัสดีครับอ่าตอนนี้เราใกล้ใกล้จะ เดินทางแล้วนะครับที่จะไประนองนะครับไปเปิดแฟรนไชส์นะครับที่จังหวัดระนองนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับคือ เราตั้งเวลาไว้ประมาณว่าจะ รถจะออกประมาณสองทุ่มแต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้เลยมาห้านาทีครับสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็จะออกแล้วว่าทริปที่ระนองแฟรนไชส์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันและว่าการเดินทางครั้งนี้จะยาวนานขนาดไหนครับไปป้อน
ปิดปิด ไปเถอะเดี๋ยวผมกดไว้ตลอดอ่ะ ไหวเบ้า เราออกกันมากี่โมงนะ
ออกกันมาตอน สองทุ่มสองทุ่มกว่าๆตอนนี้
สอง สองทุ่มจากอยุธยา
ตอนนี้ขับมาแล้วชั่วโมงกว่าครับชั่วโมงครึ่งตอนนี้กลับขับมาเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วตอนนี้เราอยู่ที่
เราอยู่ทางกำลังจะลงดาวคะนองแล
ดาวคะนองนะค้รับตอนนี้
ว
ครับโอ้โหเหมือนจะหมดแรงแล้วครับ ขับมาครับ ขับมาตั้งแต่สองทุ่ม ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าครึ่งครับ
ตีห้า
และดู ดูถนนตอนนี้ครับคือมองไม่เห็นทางเลยครับคือ
เฮ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นทางเลยครับคือตอนนี้ขับอยู่
เชนเอาไฟตัดหมอกออกก่อนดิ
ขับอยู่ยี่สิบถึงสามสิบ ความเร็วนะครับยี่สิบถึงสามสิบ ไม่ได้เขาต้องใช้อ่านี่ครับ คือมองไม่เห็นทางจริงๆครับ
อากาศดีมากเวอร์
อากาศในตอนเช้าของจังหวัดระนองครับระนอง สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเราถึงระนองแล้ว นี่ครับรถมา ยาวนานมากครับครับรถมาทั้งหมดสิบชั่วโมงครึ่ง สิบชั่วโมงครึ่งครับ ทั้งเหนื่อยทั้งล้าทั้งง่วงครับ คือขับรถมาราธอนมากตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวผมขอ นอนพักงีบสักสามสี่ห้าชั่วโมงแล้วค่อยไปลุยที่แฟรนไชส์ ที่ร้าน ไปหาร้านแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับตอนนี้ผมขออาบละอาบน้ำล้างหน้านอนก่อนแล้วกันนะครับ
โอ้ สิบเอ็ดโมงแล้ว
โอเค
เร็ว
โอเค
ดูหน้าด้วย
ครับผม ในค่ำคืนแรกที่เราจะมานอน ที่ระนองนะครับอ่าอันนี้เป็นทาง slope ลงมานะครับจากเหมือนจะเป็นแบบว่าตีนเขานะครับแต่คือว่าสไตล์ของโรงแรมนี้ก็คือ เป็นไม้ครับเป็นไม้มีไก่ฟาร์มเฮาส์ เดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำมีสระน้ำด้วยนะครับที่นี่สระน้ำของโรงแรมแล้วนะครับอืม มี มีสำสำหรับเด็กก็มีนะครับสำหรับเด็กน้อยไว้เล่นนะครับ ที่เป็นของผู้ใหญ่นะครับแต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ มีขอบเขตนะครับมีรั้วกั้นมีต้นไม้นะครับ ถือว่าครบครันนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ได้ ตอนนี้เรามาอยู่ในโรงแรมฟาร์มเฮาส์แล้วนะครับตอนนี้เราจะมาเข้าที่ห้องโรงแรมแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง สองสามสองนะครับ ห้องนอนนี่ครับห้องนอน
วิวอยู่วิวดี
โอเคครับสวยงามมาก
โอ้ยเจ็บหู
สวยงามครับ
เจ็บหู
ดูแบบ ขาวขาวสะอาดนะผมเนาะ สวัสดีครับวันนี้วันที่สองนะครับของการอยู่จังหวัดระนอง กับแฟรนไชส์นะครับแฟรนไชส์ระนองตอนนี้ เราอยู่โรงแรมฟาร์มเฮาส์นะครับตื่นเช้าเช้ามาตอนนี้เราสักพักเดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารมื้อเช้าว่ามีอะไรน่าทานบ้างมี มีอาหารเช้ากี่เมนูที่เขาพูดกันว่าประมาณสี่สิบกว่าเมนูประมาณนั้นแต่เราไปดูว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ทิ้งมีขยะไหมครับ ครับผมครับมา สองครับผม มาแล้วนะครับนี่อาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ มีหลายแบบเลย
อืม อืม ขนมจีนนะคะ
จัดไปครับ มื้อเช้าเบาๆนะครับ ทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ
ตักไม่หมดเลย
อันนี้ชุดข้าวยำนะครับ ชุดข้าวยำ แกงเหลืองครับ แกงเหลือง
มีน้ำยาหมดไปแล้ว
ยำหมดไปแล้วหนึ่งชามครับ อันนี้ของผมผมกินไปได้ช้อนสองช้อน
ดีอ่ะเนี่ย